สวัสดีครับเราก็มาพ้อกันกับช่องอีสานซิตี้นะครับมื้อนี้เราสิพามายามหนูนะครับ มาใส่ถิ่มไว้แต่มื้อวานแล้วล่ะ สี่หาหลังนี่แหละครับกับเหล็กก็ได้นี่ หม้องนั้นหลังหนึ่งครับ แล้วก็ ทางปีอีกสาม หนึ่งสองสาม หม้องพุ่นอีก หลังหนึ่งครับหลังที่ สี่อยู่พุ่น ใส่หาหลังครับนี่ ไปเฮาก็ไปลุ้นเบิ่งครับสิคือบ่บุมื้อนี้มาสวยแน่ครับมื้อนี้ นี่ครับบรรยากาศ ตอนสวยๆกรีดยางมึงเสร็จครับนี่ แฮ่งฟ้าวมากครับยัน หมามันแฮ่งหลายครับอยู่แถวนี้ เล่นอยู่สระ เรามาก็ไปลุ้นกันเลยครับ สิคือบ่บุหลังแรก มายามหลังไกลๆพี่ละก่อน สำหรับบรรยากาศก็นี่ละ อยู่อั่น เออไม้สำหรับไม้ดอกสำหรับไม้อยู่อั่น สระหลวงนี่แหละครับ ขอบขอบสระเบิ่งก่อนหลังแรก หลังหนึ่ง ไปนี่ไปหลังหนึ่งคือบ่ ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้ยบ่ลั่นครับนี่ อืมโอ้มีห้อยเคียกินอยู่ด้วยครับนี่ ห้อยหญ้ากัดใหม่ๆพร้อมครับนี่เห็นปะ โอ้ มันค่อยๆเคี่ยไปกินครับอืมสลัดคือกันตัวละหุ่นห้อยเกล็ด สำหรับงาข้าวเปลือกนะครับผสมห้ำนี่แหละใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มจักหน่อยครับนี่ ดาวนี่สีแดงครับนี่ ไปครับเราก็ไปรุ่น หลังที่สองกันโลด คือบ่จักตัวบ่มื้อนี้ หม้องหลังแรกของยาสิแม่น หนูคั่วล่ะครับหม้องยานี่ เบิ่งจากขวยรูปทรง ก็ยังมีหม้องใส่อยู่ หายากยากครับหนูเดี๋ยวนี้ นี่แหละใส่เล่มเอาน้ำ ริมห้วยริมหนองล่ะครับ คือส่ำบ่ อืมห้อยกัดครับพี่ ห้อยกินอยู่ครับพี่อยู่พี่ กินหมากอันอิหยังบุนี่เพิ่นเอิ้นว่าหมากหยังบุนี่ครับ เบิ่งคือบ่ อุ้ยผุนครับ นอนเอเลดอยู่ผุน หนูยังอีกนี่มันหมามายองบ่นี่ฮะ โอ้ นี่ครับ หนูคั่วครับนี่ ผุน งูห้อยตัวอื่นมากินนี่ครับนี่จนเบิดเลย ยังมีอีกอยู่ด้วยนี่คุณห้อยคุณ อยู่นี่ผมย่านมัน หนู คั่วขูดคักแน่ครับเพิ่น แล้วใบนี้ก่อนครับนี่ เบื้องหลังที่สองหลังที่สามนู่น อืม หลังนี้บ่มี ห้อยกินเลยบ่ บ่มีห้อยกินครับนี่ รุ่นหลังที่สี่อู้พี่ ห้อยมันขูดกินครับอยู่พี่ สิแม่นหนูใหญ่แล้วครับตัวนี้ คุณนะครับ มันขูดกินหูวะ เอาไปขูดกิน มันก่อน เป็นหูหรือเป็นหยัง โอ้ มันคือบ่กินเขาวะไปเบิ่งหลังพี่ครับ คือบ่หลัง อุ้ยลัน อืม ลันเฝ้าครับอืม เขานี่ถือเคี้ยกินจนเบิดเลยครับนี่ โอ้ยเสียดายดิ อืมหนูใหญ่ดิตัวนี้ โอ้ย ตัวเดียวนี่บ่ อืมย่านได้มาแก้มืออยู่เด้อครับ เดี๋ยวไปเบื้องหลังสุดท้ายกันเลยครับ ไปครับย่านได้เอาบ่วงมานำอยู่ครับมือแรง มาแก้มือใหม่อยู่ดอก เพราะผมเห็นขี่มันอยู่สิแม่นหนูใหญ่แล้วครับตัวนั้น เบื้องหลังสุดท้ายนะครับนี่ แป๊วแววแวว อืม บ่คือครับ อืมฝนตกใส่พร้อมเมื่อคืนนี่ครับ มันห้อยหมด ทางมัน เข้าไปในพุ่น เก็บครับ นี่ครับเราเก็บมาเบิดละได้หนู คั่วตัวหนึ่งครับ ลั่นผาดไป จากหลังวะ หลังหนึ่งบ่หรือสองหลัง แล้วผมก็สิพาไปยามเบ็ดน้ำเด้อครับบัดนี้พุ่นละ ใส่ไปทางพู้นครับคลองธรรมชาติอยู่พุ่น เป็นคลองน้ำที่แห้งคักแล้วล่ะ อยู่ทางพุ่นแล้วครับใส่ไปสิบสองหลังครับอยู่ทางไปเบิ่งกันเลยครับ ไปครับผมมาอยู่กับนี่แหละครับหมาย โอ้ยเสียงกระรอกกระแตบ่ ควักคากควักคากหรือนกบุญ ไปเบิ่งกันเลยครับที่คือบ่เบ็ดก็ได้ ครับหลังแรกก็ได้ เฝ้าครับ ครับหลังที่สองก็ได้หลอนครับ นี่ครับหลังที่สาม แป้วแมว คือบ่น้อมื้อนี้ โอ้ยเบิ่งหลังที่สี่ครับก็เป็นจังซี่พุ่น มันมีคนมายามให้บ่ บ่น่านะอยู่ครับ ฟันนี่พี่สงสัยสิหลุดครับ เอาไปข้างนอก โอ้ยเบิ่งหลังที่ห้า หลอนนี่ครับนี่โอ้หลอนดีครับโอ้ยหลังที่หกก็หลอนนี้แล้วครับ คือบ่น้อมื้อนี้ ย่านแห้วอยู่เด้อมื้อนี้ คุณครับหลังที่เจ็ดก็ได้หลอน ไปหยังปลาข้อน้อยวะสวม เป็นจังซี่โอ้หลังที่แปดก็หลอนอีกครับนี่ มันเป็นจังไดวะ หลังที่เก้าก็ยังมาหลอนอีกอยู่ครับนี่ โอ้ยหลังที่สิบก็ นี่ครับหอยอ่อนตอนนี่คือเอาครับนี่ สวบพาดว่ะ มาสวยหลายเป็นจังซี่ล่ะ คือเจ้าของบ่มานเองบ่ หลังที่สิบเอ็ดก็หลอนอีกตามเคยแล้วครับนี่ โอ้ แห้วอีหลีครับนี่ครับหลังสุดท้ายแล้ว หลอนอีกตามเคยครับหลอนเบิดเลยครับ ใส่เหงือเขียดบักแอครับนี่ นี่ครับเราก็มาสรุป โอ้ บ่อยากเก็บลงเลยก็บ่ได้เอาลงตั้งว่าสองมื้อแล้วครับ มันสองสามมื้อแล้วบ่ เป็นจั่งใดบุเดี๋ยวนี้ บ่หมานหรือ บ่ปลาบ่มีคือใดบุแต่บ่คันว่าบ่มีมันคือสิหล่อนเบิดซุหลังอะนะครับ งึดอยู่เดะ นี่ครับใส่งามเติบอยู่ครับนี่โอ้ โอเคเลยครับนี่อืม งามๆเลยครับพอออมอยู่ครับนี่ จั่งซั้นล่ะครับเบ็ดก็ แห้วแล้วครับเบ็ด สำหรับกับเหล็กก็ ลั่นฟ้าวหลังหนึ่งบ่หรือสองหลังเนี่ยหลังหนึ่งวะ ครับ คลิปสำหรับคลิปบ่หมานก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ <laughs> บ่มีคลิปบ่ลงอีหลีขอโทษขออภัยหลายครับนี่ สำหรับมื้อนี้เราก็ลากันไปเพียงส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ